สองสามวันนี้ทุกคนคงจะเริ่มรู้สึกแล้วนะครับว่าอากาศเนี่ยร้อนขึ้นมากแล้วครับใช่แล้วครับเรากำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวแล้วครับและแน่นอนครับสิ่งที่ตามเรามาพร้อมกับหน้าร้อนเนี่ยก็คือค่าไฟที่แพงขึ้นครับซึ่งแน่นอนครับค่าไฟที่แพงขึ้นเนี่ยมันก็มีทั้งสองส่วนนะครับส่วนตัวค่าไฟเองนะครับที่มันจะปรับขึ้นตามค่า เอฟ ที ซึ่งอันนั้นเราคงทำอะไรเขาไม่ได้นะครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือการใช้ไฟครับเราจะมาปรับบ้านรับหน้าร้อนยังไงให้ประหยัดค่าไฟมากขึ้นเดี๋ยวพี่พี่สรุปให้จบในคลิปนี้คลิปเดียวครับ สวัสดีครับพี่พี่จากช่องช่างเถอะby พี่ปี้นะครับก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องการปรับบ้านประหยัดค่าไฟการฝากกดติดตามช่องช่างเถอะby พี่ปี้ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับเรื่องค่าไฟแพงกับฤดูร้อนของประเทศไทยนี่มันแยกกันไม่ออกนะครับเราคงคุ้นเคยเจอกันมาทุกๆ ปีแล้วครับซึ่งค่าไฟครับจริงๆแล้วมันจะประกอบด้วยสองส่วนครับส่วนแรกก็คือตัวค่าไฟเองที่การไฟฟ้าคิดเราต่อหน่วยนะครับซึ่งตัวนั้นน่ะเราคงแตะอะไรเขาไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวค่าไฟเองเนี่ยในช่วงฤดูร้อนเนี่ยจะมีการปรับขึ้นในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวค่า เอฟ ที เนี่ยมันจะสูงและในอีกส่วนหนึ่งก็คือจำนวนการใช้ไฟนะครับซึ่งทำนองเดียวกันครับในช่วงหน้าร้อนเองเนี่ยจำนวนการใช้ไฟของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยอากาศที่ร้อนขึ้นเราอาจจะเปิดแอร์บ่อยขึ้นนะครับหรือว่าแม้แต่เราเปิดแอร์ในระยะเวลาเท่ากันนะครับแต่ว่าด้วยอากาศมันร้อนกว่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับหรือว่าเครื่องปรับอากาศพวกนี้มันจะทำงานหนักมากขึ้นเพราะฉะนั้นจำนวนยูนิตไฟที่ใช้ก็จะมากขึ้นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการเตรียมตัวจัดบ้านดีๆนะครับมันก็อาจจะลดการใช้ไฟได้ส่วนหนึ่งนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือลดความร้อนที่จะเข้ามาสู่บ้านเราครับอย่างเช่นในกรณีนี้ครับในกรณีที่บ้านมันโดนแดดหรือว่าด้านใดด้านหนึ่งของบ้านมันโดนแดดนะครับบริเวณนั้นเนี่ยเราก็ควรจะหาอะไรบังครับไม่ให้แดดอ่ะมันโดนบ้านโดยตรงโดยเฉพาะยิ่งในฝั่งที่เป็นกระจกนะครับอาจจะเป็นการทำระแนงบังขึ้นมานะครับหรือว่าถ้าง่ายๆนะครับก็อาจจะเอาต้นไม้นะครับเอามาบังบังพวกกระจกไว้แบบนี้ในส่วนของการกันแดดหรือกันความร้อนเข้ามาในบ้านนะครับแน่นอนครับพวกเราก็คงใช้กันอยู่แล้วนะครับเป็นม่านแบบนี้นะครับแล้วก็ในเวลาที่เราต้องการจะใช้ก็ปิดมานะครับถ้าเกิดว่าบ้านเกิดว่าเราต้องการจะให้มันสว่างเราก็เปิดออกแต่ว่าถ้าในกรณีที่กระจกบานไหนครับที่เราไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้อย่างจริงจังเนี่ยพี่แนะนำว่าถ้าเราไปซื้อพวกแผ่นสะท้อนแสงอะครับแล้วปิดไว้ที่กระจกเลยนะครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะกันแสงแล้วก็กันความร้อนได้ดีกว่าการที่จะติดม่านนะเพราะว่าการติดม่านจริงๆแล้วอะความร้อนมันทะลุผ่านกระจกเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการระบายอากาศนะครับโดยปกติแล้วครับบ้านที่เราไม่ได้อยู่ในช่วงกลางวันนะครับเราปิดอบไว้ถูกไหมครับแดดมันก็จะส่องความร้อนในบ้านนะครับมันจะมากกว่าความร้อนที่อยู่ข้างนอกอยู่แล้วครับคราวนี้เนี่ยพอเวลาเราเข้ามาในบ้านนะครับความร้อนเหล่านี้มันก็ยังระอุอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ประหยัดแอร์ประหยัดไฟจริงเนี่ยเวลาก่อนที่เราจะเปิดแอร์เนี่ยมันจะต้องเปิดให้อากาศพวกนี้มันระบายออกก่อนครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูครับว่าบ้านเราเนี่ยระบบระบายอากาศเนี่ยมันดีแค่ไหนนะครับอย่างเช่นเรามีหน้าต่างมากพอไหมนะครับหรือว่าในบริเวณที่มันไม่มีหน้าต่างเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการเจาะช่องติดพัดลมดูดอากาศให้ความร้อนออกไปก่อนที่จะเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครับจะได้ประหยัดไฟมากขึ้นและถัดมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราควรจะทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ทำเป็นประจำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก่อนจะเข้าหน้าร้อนเนี่ยควรจะต้องทำนะครับในแต่ละปีก็คือการล้างแอร์ครับเพราะแน่นอนครับแอร์ที่มันสกปรกอะครับนอกจากมันจะทำให้เย็นช้าเย็นน้อยแล้วเนี่ยมันจะทำให้กินไฟนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยต่ำด้วยเพราะฉะนั้นก่อนจะเข้าหน้าร้อนหรือว่าช่วงนี้ครับเรียกช่างมาแล้วก็มาล้างแอร์เคลียร์ทิ้งทั้งบ้านเลยครับเวลาเข้าหน้าร้อนจริงๆแอร์มันจะได้ไม่ทำงานหนักมากค่าไฟจะได้ไม่สูงเกินไป การตกแต่งบ้านเพิ่มเติมด้วยของตกแต่งที่สร้างความชุ่มชื้นให้บ้านนะครับ อย่างเช่นต้นไม้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวกน้ำพุนะครับ หรือว่าเป็นพวกน้ำตกต่างๆนะครับ เอามาวางไว้ในบ้าน พวกนี้ก็จะช่วยด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มีความชุ่มชื้นเกิดขึ้นภายในบ้านครับ ก็จะระบายความร้อนได้ส่วนหนึ่งครับ และสุดท้ายก็คือการใช้พัดลมคู่กับแอร์นะครับ ซึ่งจริงอันนี้ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จริงๆมันมีวิธีการใช้นะครับ ตั้งแต่ในช่วงที่เราเข้ามานะครับ ในช่วงที่เรากำลังเปิดแอร์ แล้วก็ในช่วงที่แอร์เย็นแล้ว ถ้าเกิดว่าเราทำครบทั้งสามช่วงนี้เนี่ยมันจะช่วยประหยัดไฟได้เยอะมากเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่จะทำคลิปละเอียดให้ในคลิปหน้านะครับ ใครที่สนใจในกดติดตามไว้ได้เลย เหล่านี้ก็จะเป็น trick ง่ายๆนะครับที่เราสามารถจะทำได้กับบ้านเราเองนะครับ ไปไล่ทำให้หมดนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันใช้เงินไม่ได้เยอะเลยครับ แน่นอนครับ เชื่อว่ามันจะคุ้มค่ากับค่าไฟที่เราจะต้องเจอกับค่าไฟมหาโหดนะครับในช่วงมีนาเมษาพฤษภานี้ หรือถ้าเพื่อนๆมี trick อะไรดีๆนะครับ ฝากแชร์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆจะได้รับรู้ด้วยกันก็ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดความรู้ดีแบบนี้ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยครับ ถ้าเกิดว่าพี่รู้เนี่ยพี่จะทำให้ให้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ